ทั้ง 3 เครือข่ายใช้ได้เหมือนกัน เพื่อนๆครับ เท่าที่ผมได้ลองสังเกตดูตอนนี้นะครับ การเปลี่ยนโปรโมชั่นของเครือข่ายนี้ อาจจะมีวิธีการกดคล้ายๆกับเครือข่ายนั้น อะไรประมาณนี้ฮะ วิธีการกดเปลี่ยนโปรโมชั่นแต่เดิมมาเนี่ย มันก็จะต่างกันอย่างสิ้นเชิงในแต่ละเครือข่ายนะครับ แต่พักนี้การเปลี่ยนโปรโมชั่นในบางตัวนะครับ ขอย้ำว่าในบางตัวมันมีส่วนที่คล้ายกันอยู่ แต่ทีนี้การเช็คยอดเงินครับเพื่อนๆครับ ณ ตอนนี้ทั้ง 3 เครือข่ายเนี่ยมาแอบเหมือนกันได้ยังไงมาดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมจะเช็คยอดเงินของเครือข่าย AIS One to Call นะครับ
ดอกจัน ดอกจัน
ผมก็กดดอกจัน
1 1
แล้วก็ 1
5 2 2
2
1 1
1 แล้วก็
สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วผมก็โทรออกนะครับ
โทร ปุ่ม โทร โปรดรอ
เขาบอกว่าโปรดรอ แต่ด้วยว่าผมเปิดโฟกัสห้ามรบกวนไว้ จึงไม่แน่ใจว่าการแจ้งเตือนหรือว่า alert เนี่ยมันจะแจ้งมาหรือเปล่าทีนี้ต้องปัดไปดูแล้วครับ
โปรดรอ โปรดรอ Other Menu Press 9 ปิดทิ้งปุ่ม
ยอดมาแล้วนะครับ
Other Menu Your Balance 4.17 B Valid until 25 เครื่องหมายทับ09 Your Balance 4.17 10.10 เต็ม 10 ไม่หัก Net WWS 5G และข้อความ SMS
มีโปรโมชั่นที่โฆษณามาขวางด้วย
10.10 เต็ม 10 ไม่หัก ปิดทิ้งปุ่ม ปิดทิ้ง
เอาใหม่
Other Your Balance 4.17 B Valid until 25 เครื่องหมายทับ09 เครื่องหมายทับ24
อันนี้คือการตรวจสอบยอดเงินจากเครือข่าย AIS One to Call นะครับ เขาก็บอกว่ามียอดเงินอยู่ 4 บาทวันใช้งานใช้ได้ถึงนู่นนี่นั่น ก็ว่ากันไป อันนี้จะย้ำตรงว่าวิธีการกดคือดอกจัน121สี่เหลี่ยมครับเพื่อนๆครับ รอบนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตรวจสอบยอดเงินในเครือข่าย DTAC กันนะครับ ผมก็จะกด
ดอกจัน ดอกจัน
ดอกจัน
4 1 1
1
2 2
2
1 1
1
สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
สี่เหลี่ยมแล้วก็ตามด้วย
โทร ปุ่ม โปรดรอ โปรดรอ
สิ่งที่ผมกดไปเมื่อสักครู่เหมือนกับ
คุณมียอดเงินคงเหลือ 1 บาท ใช้ได้ถึง 04 มิยอลบ67 240 วัน
เครือข่าย AIS One to Call นะครับ
ติดคุณมียอดเงินคงเหลือ1บาทคุณมียอดเงินคงเหลือ 1 บาท ใช้ได้ถึง 04 มิยอลบ67 240 วัน หมายเลขของคุณคือ 088 663
อันนี้คือวิธีการตรวจสอบยอดในเครือข่าย DTAC แล้วนะครับเพื่อนๆครับ ผมก็กดดอกจัน121สี่เหลี่ยมแล้วตามด้วยเครื่องหมายโทรออกทีนี้เขาก็จะแจ้งยอดเงิน แล้วก็วันใช้งานนะครับ ตามต่อไปด้วยว่า จำนวนวันใช้งานสะสม รวมกันแล้วเนี่ยมีจำนวนกี่วันแล้วก็ยัง แจ้งเบอร์ นี้นะครับมาต่อท้ายอีกด้วยครับเพื่อนๆครับ อันนี้เครือข่าย DTAC นะครับ รอบนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตรวจสอบยอดเงินในเครือข่าย True กันนะครับ ทีนี้ผมก็จะกดเหมือนเดิมนะครับกด
ดอกจัน ดอกจัน
ดอกจัน
1 1
1
5 2 2
2
1 1
1 แล้วตามด้วย
สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
สี่เหลี่ยมซึ่งแต่เดิมมานี่นะครับ ถ้าเกิดเป็นของ True นะครับตอนนี้ก็ยังใช้ได้ สี่เหลี่ยม1 2 3สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับแต่วันนี้ผมมาแผลงใหม่เป็นดอกจัน1 2 1สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกเดี๋ยวผมจะโทรออกแล้วนะครับ
โทร ปุ่ม โปรดรอ คุณมี 23 บาท 31 เซนต์กรุณาเติมเงินก่อน 25 เครื่องหมายทับ02 เครื่องหมายทับ2567 เพื่อใช้บริการต่อ
อันนี้ เขาก็บอกยอดเงินคงเหลือแล้วก็บอกยอดวันใช้งาน
ปิดทิ้ง ปุ่ม ปิดทิ้ง
เอ๊ะ
โทรศัพท์โทร ปุ่ม
ถ้างั้น จะลองใหม่ดิลองดูสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข 4 1 1 2 2 3 3 สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
แล้วก็สี่เหลี่ยม
โทร โทร ปุ่ม โปรดรอ คุณมี 23 บาท 31 เซนต์กรุณาเติมเงินก่อน 25 เครื่องหมายทับ02 เครื่องหมายทับ2567 เพื่อใช้บริการต่อ ปิดทิ้ง ปุ่ม ปิด โทรศัพท์โทร ปุ่ม
สรุปว่าผลลัพธ์ที่ได้ไม่ว่าจะกดดอกจัน121สี่เหลี่ยม หรือว่าสี่เหลี่ยม123สี่เหลี่ยมก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วน DTAC จะกด ดอกจัน121สี่เหลี่ยม หรือจะกด ดอกจัน101สี่เหลี่ยม ผลลัพธ์ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบว่าแต่ละเครือข่ายเนี่ยเขามาแอบปรับเปลี่ยน วิธีการเช็คยอดเงินอย่างนี้กันเมื่อไหร่ เอ๊ะทำไมที่ผมใช้คำว่าแอบ เพราะว่าเราไม่ได้ทราบจากการประชาสัมพันธ์ จากการบอกกล่าวผ่านช่องทางต่างๆเลยนะครับ อันนี้เท่าที่รู้เรื่องนี้เนี่ยก็ จากการซุกซนแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าวิธีการ ตรวจสอบยอดเงิน ถ้าเกิดแต่ละเครือข่าย มันกดเหมือนกัน วิธีการเหมือนกันเนี่ย ก็จะทำให้ง่ายและก็สะดวกนะครับ บางทีเราแตะปุ่มไปเราอาจจะตั้งค่าโทรด่วนไว้ อาจจะ ตั้งเป็นรายการโปรดไว้ หรือว่ามีการบันทึกชื่อไว้ มันก็สามารถใช้ได้กับ ทุกเครือข่ายทุก เบอร์ที่เรามีอยู่นั่นเองนะครับ อันนี้เครือข่ายอื่นๆยังไม่ปรากฏข้อมูลในส่วนนี้แต่ 3 เครือข่ายอันนี้ณวันนี้นะครับ ใช้เหมือนกัน แล้วก็ แจ้งผลลัพธ์ที่เหมือนกันครับ